นี่ นี่มานี่เลย นี่มานี่มานี่ นี่ ชนแล้วหนีเหรอ ชนแล้วหนีเหรอ มานี่ ไป ไป ไปดู ไปดู ไปดูสิ ไป ไปดูสิ เออ ไปดู ดู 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 ดูดิ ไหน เราชนตรงไหน เออ ชน ชนตรงนี้ครับ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงไหนล่ะ ตรงไหน ตรงไหน เด็กเกี่ยวเลยนะไม่ เอ้ย นี่ ดู ดู ดูรอยไม่โดด ดู ดูรอย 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 ทำรายการที่อะไรไม่ได้ ไม่ได้แจ้งรถ ทำไมฮะ ทำไมแจ้ง อย่ายุ่ง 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 ใครวะ ไม่มีอะไร กราบรถเดี๋ยวนี้ กราบรถเดี๋ยวนี้ กราบเดี๋ยวนี้ กราบเดี๋ยวนี้ ไม่กราบวะ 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 เท่าไหร่ฮะ โอ้โห พี่อะไรฮะ อะไรฮะ เออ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  ทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน อือเออ ไม่ ไม่มีเห็นใช่ไหม เอ้ยขึ้นรถขึ้นรถสิขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ